คือตั้งแต่เกิดมาเนี่ยผมยังไม่เคยเห็นใครที่ไม่ชอบพระอาทิตย์ตกดินเลยครับ ทั้งที่พระอาทิตย์อยู่เหนือหัวผมทั้งวัน แต่ผมกลับเฝ้ารอและจดจ่อกับช่วงเวลาสั้นๆ ก่อนที่มันจะลับขอบฟ้า นั่นแหละครับคือ Magic Moment ชั่วโมงต้องมนที่ทุกอย่างคาบเกี่ยวกัน กลางวัน กลางคืน ความมืด แสงดาว ความสงบนิ่งตอนสิ้นวันกับความตื่นเต้นที่รอเซอร์ไพรส์อยู่ใต้เงาของราตรี ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมา Seiko เชิญผมไปร่วมงานเปิดตัว 2 เรือนเวลาล่าสุดในคอลเลกชัน Presage ครับ นั่นคือ Seiko Presage Cocktail Time Star Bar Limited Edition และหากเปรียบเทียบค่ำคืนนี้เป็นดั่งภาพยนตร์ที่เดินเรื่องจากชีวิตจริง พระเอกของค่ำคืนนี้คงหนีไม่พ้น Purple Sunset ที่เคียงคู่มากับนางเอกอย่าง Pinky Twilight อย่างไม่ต้องสงสัย ใครที่เป็นแฟน Seiko คงทราบดีครับว่า Cocktail Time คือหนึ่งในซีรีส์ของ Seiko Presage ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากค็อกเทลสุดไอคอนิก และเอามาตีความลงบนหน้าปัดนาฬิกา ไม่ว่าจะเป็น The Sky Diving Mockingbird Manhattan White Lady ไปจนถึง cosmopolitan เช่นกันกับ 2 เรือนเอกของค่ำคืนนี้ครับ ที่ได้รับแรงบันดาลใจจาก 2 รสชาติค็อกเทล signature ที่คิดค้นโดยฮิซาชิ คิชิ หัวหน้าบาร์เทนเดอร์ของ Star Bar แห่ง ginza นั่นคือ Purple Sunset และ Pinky Twilight บันดาลใจจากช่วงเวลายามพระอาทิตย์อัสดงที่กรุง tokyo Pinky Twilight หน้าปัดชมพูอ่อนไล่เฉดสีไปสู่เหลือง มันคือจุดเริ่มต้นที่พระอาทิตย์เริ่มคล้อยต่ำ ท้องฟ้าเริ่มจางลง แต่ยังคงเหลือแสง ลองรอคอยช่วงเวลานี้ดูสิครับ รับรองว่าคุ้มค่า และมันจะยิ่งตราตรึงใจ หากคุณชมแสงในโมเมนต์นี้ พลางกุมมืออีกข้างของใคร ที่เป็นอีกครึ่งของชีวิตคุณ Purple Sunset หน้าปัดไล่เฉดสีจากน้ำเงินเข้มสู่ม่วง แซมด้วยสีแดงของพระอาทิตย์ นี่คือช่วงเวลาสั้นๆ ที่ผมโปรดปรานที่สุดเลยครับ มันคือแสงสุดท้ายของวัน ก่อนที่พระอาทิตย์จะบอกลา ให้ดวงจันทร์มารับไม้ผลัด พร้อมจับมือหมู่ดาวให้มาส่องประกายระยิบระยับกลางน่านฟ้าที่มืดสนิท แค่แรกเห็นหน้าปัดสองเรือนนี้ผมก็รู้สึกได้ทันทีครับว่า นี่คือการเอาท้องฟ้ามาไว้ในแก้ว ก่อนจะรินมันอย่างบรรจงลงบนหน้าปัด ทั้งสองเรือนยังคงรักษาเจตนารมณ์ของ Cocktail Time เอาไว้ได้อย่างครบถ้วนครับ มาพร้อมเข็มและ marker บอกเวลา เรียว slim ปลายแหลม เหมือนเหลี่ยมมุมของแก้วค็อกเทลในมือ ล้วนส่งให้หน้าปัดนี้ยิ่งเล่นหูเล่นตากับแสงไฟ และเชื้อเชิญให้คนใส่ปล่อยอารมณ์พลิ้วไหวไปกับรัตติกาล มันจึงเป็นเรือนที่ perfect มากกับทั้งทักซิโดสูททางการ ไปจนถึงแจ็คเก็ตลำลองที่ต้องพร้อมสะบัดทุกเมื่อยามได้รับคำท้าทายบน dance floor มีหนังญี่ปุ่นเรื่องหนึ่งที่ผมชอบมากครับ นั่นคือ Always Sunset on Third Street ถนนสายนี้หัวใจไม่เคยลืม เรื่องราวของนักประพันธ์ไส้แห้งที่พยายามสุดฝีมือเพื่อเอาชนะรางวัลอากุตังาวะ โดยมีฉากหลังเป็นกรุง tokyo ยุค 50 ที่เพิ่งบอบช้ำจากสงครามโลกครั้งที่สอง แสงตะวันที่กำลังจะลับขอบฟ้าโลมไล้ไปกับ tokyo ทาวเวอร์ที่กำลังสร้าง เพื่อเป็นความหวังในการตั้งตัวใหม่ ชีวิตของตัวเอกกับฉากพระอาทิตย์ตกดินท้ายเรื่องเนี่ยชวนให้ผมครุ่นคิดกับตัวเองครับว่าทำไมผมจึงหลงใหล moment ที่พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้านี้มากนัก และก็ได้คำตอบครับว่า เพราะช่วงเวลานั้นมันคือช่วงเปลี่ยนผ่าน จากสิ่งหนึ่งไปสู่บางสิ่ง ไม่ว่าจะทำอะไร อาชีพไหน และไม่ว่าจะต้องการมันหรือไม่ ทุกคนต้องผ่านช่วงเวลานี้ มันคือช่วงสั้นๆ ที่อาจเปลี่ยนทั้งชีวิตให้ดีดังหวัง หรืออาจผิดไปจากที่หวัง แต่ไม่ว่าจะยังไงมันก็ต้องเกิดครับ และจังหวะที่มันค่อยๆ เปลี่ยนนั่นแหละครับ คือความสวยงามที่ผมไม่อาจละสายตาไปจากมันได้เลย ผมเริ่มการเดินทางของตัวเองจากนักเรียนดนตรีสู่นักเขียนแมกกาซีน จนตอนนี้ได้ชื่อว่าเป็น content creator influencer YouTuber หรืออะไรก็แล้วแต่ตามแต่คุณจะเรียก ผมไม่หมายครับ เพราะสิ่งที่ผมหมายมีแค่อย่างเดียว คือในฐานะนักเล่าเรื่อง ผมจะเล่าเรื่องออกมาให้ดีที่สุด ให้สมดีกรีกับประสบการณ์ที่แก่ขึ้นตามวัย และ enjoy กับทุก moment ในช่วงเปลี่ยนผ่าน Purple Sunset และ Pinky Twilight สองเรือนนี้จึงเป็นดั่งสักขีพยาน ที่บรรจุช่วงเวลาเปลี่ยนผ่านนั้นไว้บนข้อมือ มันกระซิบให้ผมรู้สึกกับตัวเองเสมอครับว่า มีขึ้นก็ต้องมีลง ถ้าขึ้นได้ก็ต้องลงให้เป็น แล้วค่อยหาวิธีขึ้นมาใหม่ เพราะในโลกนี้ไม่มีใครห้ามให้เราจบความตั้งใจของตัวเองได้หรอกครับ ยกเว้นตัวเราเอง